เชิญครับ เชิญนั่งครับผม
ขอบคุณค่ะ
พี่เต้ ที่แท้พี่เอาเกาะผู้หญิงกินงั้นเหรอ พี่ไม่อายคนอื่นบ้างหรือไง
ก็ช่วยไม่ได้ คนมันหล่อนี่ ไล่หน้าจืดนั่นน่ะแฟนใหม่ล่ะ เลิกกับฉันไปก็ได้ผัวใหม่แล้วนี่ สงสัยอยากได้ผัวรวยจนตัวสั่น
นี่พี่หาว่าฉันเป็นผู้หญิงเห็นแก่เงินงั้นเหรอ
ใช่ เธอมันเป็นผู้หญิงเห็นแก่เงิน จะไปไหนก็ไปเลยนะ ไป อย่ามายุ่งกับฉันอีกน่ารำคาญ
พี่ต้องเป็นคนแบบไหนเนี่ย ถึงผลักไสไล่ส่งให้แฟนตัวเองไปหาคนอื่นอ่ะ พี่ไม่ละอายแก่ใจตัวเองบ้างหรือไง ฉันถามจริงๆเถอะ พี่เคยรักฉันบ้างไหม
รักเหรอ ใครจะรักเธอได้ ดูสารรูปเธอสิ แต่งตัวก็เชย ไหนๆอ่ะก็มีผัวใหม่แล้วอ่ะ ก็ไปเกาะเขากินสิ ฉันก็มีแฟนใหม่ของฉันที่ทั้งสวยและรวยกว่าเธออีก เป็นแบบนี้อ่ะก็วินวินกันทั้งคู่นี่ เธอจะเอาอะไรอีก
นี่
ทำไม อยากกลับมันลำบากมากเหรอ ที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ที่ผ่านมา เราก็ไม่ได้มีอะไรเลย อยู่ห้องเช่าเล็กๆกินข้าวเปล่าๆฉันก็พร้อมจะลำบากไปกับพี่ ไม่เคยบ่น ไม่เคยว่าพี่เลยสักคำอ่ะ แต่ทำไม
ได้ผัวออกจะรวยอ่ะ ทำไมไม่ให้ไอ้หน้าจืดนั่นอ่ะพาไปหาหมอล่ะ แทนที่จะมาทะเลาะกับฉันอ่ะ เอาเวลามาดูแลตัวเองก่อนไหม ฉันอายว่ะ
พี่มันโคตรน่ารังเกียจเลยรู้ตัวบ้างไหม
เนยเดี๋ยวก่อน เนย
นี่มันอะไรกันอะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ บอส ที่ต้องพาบอสเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย ผมเองก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ อย่าว่าแต่จะดูแลเขาเลยครับ ตัวผมเองยังเอาตัวไม่รอดเลย หนี้สินผมก็เยอะ แค่จะซื้อยาให้เขา ผมยังไม่มีเลยครับ แต่สิ่งที่ผมทำได้ในตอนนี้ ก็คือ การปล่อยเขาไปจากคนที่ดีกว่าและรวยกว่า คนที่เขาพร้อมที่จะดูแลให้ดีกว่าผม
ถ้างั้น ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ คุณยังรักแฟนคุณอยู่ไหม
ความรักมันกินไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่จะดูแลเขาได้ ก็คือเงิน เงินเท่านั้นครับ ต่อให้ผมไปบอกหมอว่า ผมรักเขามากแค่ไหน หมอก็ไม่ได้จะรักษาฟรีนี่ครับบอส
พี่เต้
เนย เนยมาได้ไงอ่ะ
ไหนพี่บอกว่าวันนี้มีประชุมด่วนที่บริษัทไง
คือพี่
พี่เลิกโกหกสักทีเถอะ
เนยไหวไหม พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าออกมาข้างนอกอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นลมเป็นแรงเอานะ ไหวหรือเปล่า
ไม่ต้องมายุ่ง ฉันไม่รักษาแล้ว
เนยแต่ แต่เนยต้องเชื่อใจพี่นะพี่จะตั้งใจเก็บเงิน มารักษาเนยให้ได้เลยนะ เชื่อใจพี่นะเนย
ถ้าพี่จะทำงานหนัก และเหนื่อยขนาดนี้เพื่อเอาเงินมารักษาฉันนะฉันไม่รักษาแล้วฉันไม่รักษาฉันไม่รักษาฉันไม่อยากรักษาแล้วไม่
เนย
ไม่
เนย
ฉันไม่อยากรักษาแล้วพอแล้ว
เนยต้องเชื่อใจพี่นะ เนย ขอแค่เนยอยู่ข้างๆพี่อ่ะพี่ก็มีแรงจะหาเงินมารักษาเนยแล้วนะ เนยเชื่อใจพี่นะ พี่รักเนยนะ
ฮัลโหลแกว่าไง
ฮัลโหลเอมี่ แกรู้ยัง แฟนแกทะเลาะกับเจ้านาย ตอนนี้โดนไล่ออกแล้วนะ
อ้าวคุณ กลับมาแล้วเหรอ มากินข้าวด้วยกันก่อนสิ ฉันทำของโปรดของคุณไว้เยอะแยะเลยนะ วันนี้ทำงานเป็นไงบ้างอะ เหนื่อยไหม
ก็เรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรมาก
เห็นเขาเป็นแบบนี้ แล้วฉันจะทำอะไรเพื่อเขาได้บ้างนะ ถ้างั้นก็กินเยอะๆเลยนะ
ครับ มันติดอยู่ที่ปาก ผมเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเริ่มพูดยังไงดี อาหารที่สั่งได้แล้วครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันก็แอบตามเขาไปด้วยทุกที่ ฉันเองก็ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมเขาเลือกที่จะไม่บอกฉัน และทนเก็บไว้อยู่คนเดียว
นี่ครับ
เห็นเขาวิ่งวุ่นไปมาทั้งวัน ฉันก็รู้สึกโกรธตัวเอง แล้วก็รู้สึกเจ็บใจ ที่ช่วยอะไรเขาไม่ได้ด้วย
นี่ครับอาหารครับ ขอโทษนะครับที่มาส่งช้า พอดีน้ำท่วมนะครับ
กว่าจะมา ข้าวฉันเย็นหมดละมั้งจะกินได้ไหมเนี่ย
ขอโทษจริงๆครับ
แกคิดว่าแกขอโทษแล้วอะ เรื่องมันจะจบเหรอ
งั้นให้ผมไปซื้อให้ใหม่ไหมครับ
แล้วทำไม ฉันจะต้องมารอแกอีกรอบ แกรู้ไหมเวลาของฉันอะมันมีค่ามากแค่ไหน แค่แกมาส่งอาหารอะแกยังทำไม่ได้เลยไอ้กระจอก
เธอว่าใคร ฮะ ส่งอาหารแล้วมันจะทำไมหรอ ก็ทำงานสุจริตหาเลี้ยงตัวเองอะ มันผิดตรงไหน ไม่เหมือนกับเธอหรอก แต่งตัวสวยซะเปล่า แต่พูดจานี่สกปรกยิ่งกว่าอะไร
นี่เธอว่าใคร
อ่ะ เธอเป็นค่าเสียเวลา แล้วก็ค่าสั่งอาหารใหม่ของเธอละกัน กลับบ้านกันเถอะ
เอมี่
คะ
ผมรู้ ว่าผมไม่ควรปิดบังคุณ ผมแค่กลัวว่า
คนไร้ค่าอย่างนายเนี่ยเหรอบอกว่าจะมาเลี้ยงฉันอะ เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลย จะมาสร้างครอบครัวกับฉันหางานทำให้ได้ก่อนไป
เดี๋ยวก่อน
ฉันไม่น่ามาแต่งงานกับคนอย่างนายเลย
เออเต้ ได้งานทำยังวะ
ยังเลยวะ
แล้วนี่แฟนแกรู้เรื่องไหมเนี่ย
ยังเลย ไม่กล้าบอกว่ะ ฉันกลัวทะเลาะกับเขาอะ ทุกวันเนี้ย ฉันแต่งตัวเหมือนคนไปทำงานปกติเลย ทำได้แค่ โกหกเขาไปวันๆวะ
นี่จะบอกอะไรให้นะ การที่แกทำแบบเนี้ย ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยนะเว้ย ทางที่ดีอ่ะ บอกเอมมี่ไปตรงๆดีกว่า
ที่ผ่านมา ผมโกหกเอง คุณจะด่าอะไรผมคุณด่าได้เลยนะ ผมยอมรับผิดทั้งหมดเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย ตกงานไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย เดี๋ยวเราก็ค่อยๆช่วยกันหางานทำใหม่ก็ได้เนาะ คำว่าครอบครัว มันก็ต้องช่วยกันสร้าง ไม่ใช่ปล่อยให้คนทำคนเดียว ถึงตอนนี้คุณจะไม่มีงานทำไม่มีรายได้ แต่อย่าลืมสิ คุณมีฉันอีกทั้งคนนะ
แต่เอมี่ คือ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเลี้ยงคุณเอง เฮ้ย